ข้าช่วยเจ้านะหัวเราะหัวเราะหัวเราะสิหัวเราะเลย
ปล่อยข้านะเจ้าลูกผู้หญิงบ้า
ตะวันส่องถึงตรงกลางท้องฟ้าแล้วถ้าหากหัวหน้าขันทีรู้ว่าพวกเจ้าแอบดูแอบอู้สิ แล้วแล้วแล้ว ถ้าหากหัวหน้าขันทีรู้ว่าพวกเจ้าแอบอู้กันอยู่นี่คงได้อดข้าวเที่ยงเป็นแน่
โอ้ย
แม้แต่กินก็ยังไม่อิ่มยังมีกระจายมาดูเรื่องตลกตรงนี้อีก
จริงด้วยอ่ะไปกันเถอะไม่เอาอ่ะ
โอ้โอ้โอ้จริงด้วยไปไปไปกันเถอะ ที่มีมีหม่อมฉันขอร้อง ช่วยผ่อนปรนหน่อยได้หรือไม่ ให้เขาสมหวังในรักสักครั้ง ฝ่าบาท ฝ่าบาท พระองค์คือองค์เหนือหัว ทุกถ้อยคำที่พูดออกมาล้วนแต่เป็นประกาศสิทธิ์ไร้คนคัดค้าน หม่อมฉันรับใช้อยู่ข้างกายฝ่าบาทมาหลายปี มีอยู่เรื่องหนึ่ง อยากทูลถาม เหตุใดถึงต้องแยก ฟู่เหิงกับผู้หญิงที่เขารักด้วย